บอกเลยนะคะว่ารีสอร์ทที่นี่เนี่ยเหยียบ หกสิบ ล้านเลยก็ว่าได้นะโอ้โหยในวันนี้เนี่ยพี่อิงอาจจะพามาสนุกในรีสอร์ทส่วนตัวบนเกาะส่วนตัวของพี่อิงกันจ้า เราจะพาไปดูกันเลยดีกว่านะ ด้านในนี่เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็น front ด้านหน้าสำหรับรองรับแขกผู้ที่เข้ามาพักนะคะ พื้นที่ทั้งหมดในรีสอร์ทเนี้ยค่อนข้างกว้างกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพี่อิงจะพาไปดูในแต่ละโซนกันเลยเริ่มต้นจาก front นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ไว้ให้กับผู้ที่มาพักเนี่ยได้พักผ่อนกันนะคะ มานั่งรอเช็คอินเช็คเอาท์นะคะ แต่ก่อนที่จะไปตรงอื่นเนี่ย เดี๋ยวพี่อิงจะพาไปดูห้องพักกันก่อนดีกว่านะ เริ่มจากด้านหลังนี่เห็นไหมจ๊ะ นี่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ มีสไลเดอร์นะโอ้ยแบบว่าจัดเต็มมาเลยทีเดียว เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพี่อิงพาไปดูสไลเดอร์แล้วเนาะ พี่อิงอะชอบสไลเดอร์มากเลย รีสอร์ทของพี่อิงเนี่ยก็ต้องมีสไลเดอร์ให้เล่นกันนะคะมาในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องพักในรูปแบบต่างๆนะ ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นห้องแบบรูปแบบธรรมดานะคะ ก็จะเป็นห้องแบบเตียงปกติ เออ เตียงแบบนี้ก็จะสามารถนอนได้ทั้งหมดสองท่านนะคะ จะมีทีวีนะคะ เฟอร์นิเจอร์ บางส่วนที่สามารถใช้งานกันได้ แล้วก็แต่ละห้องเนี่ยจะมีโถหยอดทิปนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบ service ของที่นี่ก็สามารถหยอดทิปได้ และที่สำคัญค่ะ มีประตูทางออกสำหรับไปสระว่ายน้ำนะคะ สะดวกครบครันมากๆเลยค่ะ ไปดูห้องอื่นกันต่อเลยดีกว่านะ ห้องอื่นเนี่ยก็จะมีห้องแบบสองเตียงนะคะ สองเตียงเนี่ยก็เหมาะสำหรับครอบครัวหรือว่าจะมากับเพื่อนก็ได้นะคะ ห้องนี้นะก็จะดูกว้างขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ว่าวิวในฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นวิวแบบการ์เด้น ก็คือเป็นวิวสวนนั่นเองจ้า อ่า ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องอีกแบบนึงนะ นี่เลยจะเป็นห้องติดกับสระว่ายน้ำนะคะ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นห้องแบบสองเตียงเนาะ ห้องต่อมามาดูซิ อันนี้จะเป็นห้องที่ดูกว้างขึ้นมาหน่อยแต่มีเตียงเดียวนะคะ พามาดูกันต่อเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นห้องที่แบบมีการจัดสรรเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เป็นห้องนอนนะคะ อันนี้จะดู วี ไอ พี ขึ้นมานิดนึงเนาะ ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเตียงใหญ่เลยจ้า อันนี้เหมาะสำหรับคู่รักมากๆเลยนะคะ มีทีวีนะ แล้วก็จะมีด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นห้องคล้ายๆแบบห้องรับแขก ห้องไว้แบบนันทนาการพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็จะมีมินิบาร์เล็กๆนะคะ ให้บริการ อ่า ส่วนห้องตรงนี้ก็จะมีประตูนะ สามารถเปิดไปได้นะ อันนี้ นี่ ออกมาปุ๊บก็จะเจอสระว่ายน้ำเลย อีกฝั่งนึงเนี่ยมันก็จะเป็นห้องที่คล้ายๆกันค่ะ คือเป็นห้องแบบ วี ไอ พี นะคะ แต่ว่าวิวเนี่ยจะเป็นแบบวิวสวนเนาะ แต่ข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีเห็นวิวทะเลอยู่หน่อยๆนะคะ แต่อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ ไปดูโซนอื่นกันบ้างดีกว่าเนาะ ถ้าเราเดินตรงมาตรงนี้อะค่ะ ก็จะมีโซน โซนอาหารนั่นเองจ้า ตรงนี้เราก็จะบริการอาหารนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกฟาสต์ฟู้ดแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเป็นไข่ดาวเบคอนนะคะ เป็น breakfast เล็กๆ แล้วก็จะมีชากาแฟโอวัลตินให้เราได้ทานด้วย ลูกค้าที่สั่งแฮมเบอร์เกอร์ไว้นะคะ สามารถมารับประทานได้นะ บอกเลยนะคะว่าพ่อครัวตรงนี้ยืนกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ โอ ที เราจัดเต็มที่เลยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ต่อเนื่องจากข้างล่างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับแขกนะคะ แขกเนี่ยสามารถมานั่งทานอาหารทานแฮมเบอร์เกอร์ชิลๆกันได้นะ อันเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างดีกว่านะคะ เดินมาเลย อันนี้ขอนำเสนอกันเลยนะคะ จะเป็นโซน dance นั่นเองจ้า ก็จะมีดีเจเปิดเพลงนะคะ เอาไว้แบบมานั่งกินลมชมวิว เหงาๆมานั่งตรงนี้ฟังเพลงมันๆกับดีเจมาเต้นด้วยกันกับเขาก็จะดูสนุกไปอีกแบบนะคะ อยากให้เขาเหงานะ อยากจะให้มีคนอะมาเต้นกับเขานะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย มันยังเช้าอยู่นะ มันยังแบบ มันยังไม่ตกดึกนะคะ แต่ดีเจเขาก็ทำงานได้ดีนะคะ เปิดเพลงให้ฟังอยู่ตลอดเลยนะ ดูสิโยกหัวโยกหัว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันบ้างนะคะ เริ่มตกดึกกันแล้วนะ มา ตรงนี้เนี่ยเราก็อำนวยความสะดวกด้านกิจกรรมต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นห้อง weight room ห้อง weight room เนี่ยก็จะเป็นห้องสำหรับออกกำลังกายนะคะ มีเทรนเนอร์ให้ด้วยนะนี่เลย พี่เทรนเนอร์ของเรานะ นี่กำลังเล่น weight กันอยู่นะคะ ดูสิ <laughs> หน้าตาดูแบบอิดโรยมากเลยนะคะ แต่ว่าเอ่อลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาเขาจะไม่ค่อยมาออกกำลังกายเท่าไหร่ค่ะ เขาชอบที่จะแบบออกไปนั่งกินลมชมวิว ออกไปดูพระอาทิตย์ตกตรงที่ชายทะเลมากกว่านะคะ แต่ว่าห้องเนี้ยเราก็จัดสรรมาให้สำหรับคนที่รักในการออกกำลังกายนั่นเองจ้า ถัดมาจากห้องนี้นะคะ เราก็จะมีห้องสปา นี่เลย สามารถมานวดกันได้นะคะสำหรับที่นี่เนี่ยเราก็เฟ้นหาหมอนวดจากทั่วทุกมุมโลกมาไว้ที่นี่นะคะ เราจะได้มีคนฝีมือดีมานวดให้กับแขกได้บริการกันนั่นเองจ้าสำหรับอีกสองห้องนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าเป็นห้องที่สุดสวิงริงโก้มากๆเลยจริงๆค่ะ ด้านขวามือค่ะ ห้องของเราก็จะเป็นแบบซูเปอร์ วี ไอ พี นี่เลย ห้องแบบนี้นะคะ เราจะมีโซนนันทนาการทั้งชุด home theater สามารถนั่งดูหนังก็ได้นะคะ ห้องนี้หรือว่าจะร้องคาราโอเกะให้สนุกก็ทำได้จ้า ถัดมาตรงนี้จะเป็นโต๊ะสนุกเกอร์นะคะ มีกิจกรรมนันทนาการมากมาย มีมินิบาร์เล็กๆ ให้ได้ดื่มทานกันนะคะ ด้านบนเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ที่เป็นที่พัก แล้วก็เตียงนอนสำหรับคนที่ชอบปาร์ตี้ยันหว่างนะคะ เช้ามาเนี่ยสามารถเปิดประตูมาดูวิวได้นะคะ ตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นห้องแบบซูเปอร์ วี ไอ พี เช่นกันค่ะ ก็เหมาะสำหรับการปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะ หลายๆคนสามารถชวนมาได้นะคะ ห้องนี้ก็อาจจะมีราคาที่ดูสูงกันไปหน่อยนึงเนาะ เรามาดูในส่วนของโซนสวนน้ำกันบ้างนะคะ อิงขอเรียกว่าสวนน้ำแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันมีสระว่ายน้ำที่ดูกว้างขวางนะคะ แล้วก็จะมีสไลเดอร์อยู่ด้านบนเลยจ้า นี่สไลเดอร์ด้านบนเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ามันค่อนข้างสูงนะ เราอาจจะต้องปีนบันไดขึ้นไป ไม่เหมาะสำหรับคนที่กลัวความสูงนะคะ แต่เดี๋ยวพี่อิงอาจจะพาไปเล่นให้ดูดีกว่า ไหนๆก็มาแล้วนะคะ เพราะว่ารีสอร์ทแห่งนี้เนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องของสไลเดอร์นะคะ มันอาจจะไม่ใหญ่ยักษ์เหมือน สไลเดอร์ที่พี่อิงพาไปเล่นกันนะ แต่ว่ามันก็ดูท้าทายกันดีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มสไลเดอร์กันเลยจ้า มาเลย พี่อิงขอสไลเดอร์ไปเลย วิ่ง ตูมแบบนี้โหยสไลเดอร์กันแบบชิลๆนะคะ ไม่ได้หวาดเสียวอะไรมากนะ แต่ว่าสามารถเอามาเล่นแทนสไลเดอร์ใหญ่ยักษ์ได้นะคะ อันเนี้ยก็ดูท้าทายกันดีนะ และอันนี้ก็เป็นชายทะเลของทางรีสอร์ทของเราจ้า เห็นไหมจ้า ทั้งวิวทิวทัศน์ก็ดูสวยงาม ผู้เข้าพักเนี่ยได้มานอนอาบแดดกันชิลๆนะคะ แบบนี้ดูสิหูแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีนี่เลย สามารถก่อกองทรายได้นะคะ อันนี้คือเราแบบทำไว้ให้น้องๆหนูๆมาเล่นกันนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราก็จะมีสนามวอลเลย์บอลชายหาดนะ ก็สามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นวอลเลย์บอลชายหาดตรงนี้กันได้เลยนะ ยังไม่พอนะคะ เรายังมีกิจกรรมสุดชิคมากกว่านี้อีกนะ ในรีสอร์ทของอิงเนี่ยก็ยังมีบริการอื่นๆนะ อย่างเช่นบริการรถกอล์ฟนะคะ อันนี้จะเป็นบริการรถรับส่งที่สามารถ move ไปไหนมาไหนในรีสอร์ทของเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวอิงจะนั่งรถกอล์ฟพาไปดู fun park ของเราเนี่ยก็คือเป็นสวนขนาดเล็กที่เอาไว้ให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้มาพักผ่อนหย่อนใจมาสนุกกับเครื่องเล่นต่างๆนะคะ เนาะเผื่อแบบว่าอยู่ในรีสอร์ทแล้วแบบเบื่อเหงากันนะคะ ก็สามารถจะซื้อ ticket ที่นี่นะคะ ในการเข้าไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆได้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปเล่นในจุดต่างๆกันได้เลยจ้า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสไลเดอร์ที่เราสามารถเล่นได้นี่เลยปีนขึ้นไปแบบนี้แล้วก็สไลเดอร์ลงมาอุ้ยอะไรเนี่ยนั่นมันอะไรเนี่ยทำไมเราถึงแบบคว่ำหน้าตลอดเวลาเลยโอ้ยตายแล้วหัวใจจะวายนะคะ น้องๆหนูๆสามารถเข้ามาเล่นในนี้กันได้นะคะสไลเดอร์ของเราเนี่ยมันไม่สูงนะมีชิงช้าให้เล่นกันด้วยเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นจะเป็นไม้กระดานนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนเอาไว้แบบให้เรากระโดดเล่นนะคะ ดูสนุกดี ก็ตรงเนี้ยมันจะมีหอเอาไว้ลูดเชือกนะ ตรงเนี้ยสามารถที่จะปีนขึ้นไปนะคะ ปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็รูดเชือกได้เลยจึ๊บแบบนี้ลูดไปตรงนู้นจ้าวู้ใครที่ชอบแบบกระโดดหอนะคะ ก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อเลยนะคะ นี่เลย ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสนามบินนะคะ ที่นี่ก็มีให้บริการสนามบินนะคะสำหรับคนที่เดินทางด้วยเครื่องบินสามารถมาลงที่รีสอร์ทของทางพี่อิงได้เนาะนี่ที่นี่เนี่ยพนักงานของเราอ่ะเรา train มาดีนะคะ เราก็จะมีการบอก flight บินจากที่ต่างๆ มาลงที่นี่นะ เราจัดแจงที่นั่งไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยค่ะ ส่วนชั้นสองเนี่ยเราขึ้นบันไดเลื่อนไปก็จะมีให้บริการเป็นเหมือนเล้าอันนี้ของเราเนี่ยก็จะเป็นโซนสำหรับจัดอาหารจัดเครื่องดื่มอย่างเงี้ยแขกผู้ที่มาพักทั้งหลายเนี่ยถ้ากำลังรอเครื่องเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการในโซนนี้กันได้นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นที่นั่งสำหรับรอเครื่องเนาะแต่ที่นี่เนี่ยมันเชื่อมต่อกับหอคอยนะคะ หอคอยด้านบนจะเป็น เอ ที ซี Tower เราสามารถที่จะปีนขึ้นไปดูวิวก็ได้ หรือว่าจะไปดูห้องควบคุมก็ได้จ้า จะอยู่ด้านบนค่ะ นี่เราปีนขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องควบคุมนะคะ ในการดูว่ามีเครื่องบินลำไหนที่บินเข้ามายังเกาะของเรานะคะ เราจะเอาไว้ใช้ในการสื่อสารและก็สอดส่องเนาะ มาดูตรงนี้กันต่อเลยค่ะ ก็จะมีเครื่องสแกนรักษาความปลอดภัยนะคะ ก็เรื่องของความปลอดภัยของผู้เข้าพัก ผู้ที่เดินทางมาเนี่ย จะต้องมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะ และอันนี้ก็จะเป็นเกตรอเครื่องบินนะคะ เราก็จะมีให้บริการเกตทั้งหมดอยู่สี่เกตนะ เดี๋ยวเราไปดูในโซนอื่นกันบ้างดีกว่าเนาะ นี่เลยจ้า พี่อิงมีอะไรมานำเสนอนะ บอกเลยนะคะว่ารีสอร์ทเนี่ย คือนอกจากเราจะมีอุปกรณ์ที่ครบครัน แล้วก็มีสถานที่พักที่แบบตอบโจทย์คุณผู้ชมแล้วนะ เรายังจะมีนี่เลย เป็นลานจอดเครื่องบินนะคะ พี่อิงอ่ะได้ซื้อเครื่องบินมาไว้ใช้เป็นส่วนตัวเลยนะ ก็จะมีทั้งเครื่องบินใบพัดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องบินเจ็ตด้วย อ่า นี่เลยจ้า อันนี้เป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะคะ เอาไว้แบบไปเกาะต่างๆนะ เออ เพราะว่าแถวๆเนี้ยคือเราจะมีเกาะเพื่อนบ้านอยู่ค่ะ ถัดจากสนามบินแล้วเนี่ยก็ยังมีโซนอื่นๆอีกนะคะ เดี๋ยวพี่อิงจะพาไปดูกันเลยดีกว่านะ ที่นี่เลยที่พี่อิงอ่ะอยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะ ก็คือบ้าน วี ไอ พี นี่เลย ทุกอย่างในบ้านแห่งนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะ ขอบอกไว้เลยนะคะ อันนี้ก็ ถ้าให้จินตนาการนะคะ ก็จะเป็นภาพโฮโลแกรม เป็นเตาผิงไฟแบบโฮโลแกรมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ยังสามารถแบบทำให้เรารู้สึกอบอุ่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี นี่เลยโซฟาขนาดใหญ่นะ ให้เราได้นั่งได้นอนกันเต็มที่นะคะ มีทีวีจอยักษ์ให้ดูกันด้วย โอ้ย นี่คือแบบว่าบ้านในฝันของพี่อิงกันเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนเล็กๆไว้ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจกัน มีเปียโนให้ได้เล่นด้วยนะคะ เล่นได้นะ อันนี้บอกเลยนะ อ่า เหมือนกับบ้านคนรวยเลยนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีนี่เลย โซนโยนโบว์ สุดยอด เบื่อเบื่อเนี่ยก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะ โยนโบว์ลิ่ง หรือว่าจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาปาร์ตี้เป็นสิบกว่าคนน่ะ บ้านก็ยังเพียงพออยู่นะคะ ในบ้านแห่งนี้เนี่ยสามารถจุคนน่ะได้เป็นสิบเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราจะมีโซนห้องครัวเล็กๆนะคะ อันเนี้ย เราก็จะมีพ่อครัวให้บริการนะคะ ทำอาหารทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองนะ สามารถเดินขึ้นบันไดไปดูกันได้ สำหรับชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นระเบียงด้านนอกเนี่ยเราก็สามารถจัดปาร์ตี้ได้นะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนเล็กๆนะคะ สำหรับจัดปาร์ตี้ สี่ห้า คนแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนนะ ห้องนอนขนาดใหญ่มีเตียงอยู่ตรงกลางนะคะ ล้อมรอบไปด้วย นี่เลย หน้าต่าง แบบกระจกนะคะ นี่ ผนังกำแพงหน้าต่างแบบกระจกแบบนี้นะคะ มันดูแบบเห็นทะเลแบบเกือบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยจริงๆค่ะ ชอบแบบนี้มากๆเลย เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันดีกว่านะ นี่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะ นี่เลย อันนี้ก็จะมีฉากกั้นนะคะ แล้วก็จะมีนี่เลย ที่นอน แล้วก็มีทีวีนะคะให้บริการด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้นิรภัยในการเก็บเงินเช่นกัน เปิดประตูออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะดูวิวข้างนอกได้นะคะ นี่เห็นไหม เกาะด้านหน้าเนี่ยคือทางพี่อิงอ่ะได้ซื้อไว้แล้วนะคะ เพื่อทำเป็นสนามแข่ง เดี๋ยวเราอ่ะจะพาไปดูใกล้ชิดกันเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปแข่งรถกันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันก่อนนะคะ อันนี้อ่ะขอนำเสนอเลยเป็นบ้านที่พี่อิงอ่ะอยากทำมากๆ คือถ้าพี่อิงมีบ้านเนี่ย พี่อิงอ่ะอยากจะทำแบบนี้มากๆเลย นั่นก็คือสระว่ายน้ำที่เห็นวิวทะเลนะคะ นี่เวลาที่เราอะลงสระไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะยืนมองวิวทิวทัศน์ได้อย่างสวยงามเลยนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่พี่อิงอะยังไม่ได้สร้างเกาะสนามแข่งรถข้างหน้าเนี่ย คือมันจะเป็นวิวทะเลแบบเห็นทะเลรอบๆแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ บอกเลยนะคะว่าเป็นวิวที่ดูสวยงามมากๆจริงๆอ่ะ คือชอบแบบนี้อะค่ะ ก็ใครร้อนๆเนี่ยมาพักที่นี่เนี่ย ได้ทั้งบรรยากาศ ได้ทั้งการผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ได้ทั้งความอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะคะ อิงขอแนะนำเลยนะคะว่าบ้าน วี ไอ พี นี่เจ๋งมากๆเลยจริงๆจ้า นี่ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะมีน้ำพุด้วยนะ น้ำพุใหญ่มากๆเลย ตอนกลางคืนเนี่ยน้ำพุอันนี้นะคะ มันก็จะมีแสงสีให้ได้ดูกันด้วยนะ บอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีจริงๆ แจ่มแมวไปเลยจ้า และด้านข้างเนี่ยก็จะมีโรงจอดรถนะคะ ซึ่งรถในที่นี้เนี่ยเราก็ให้บริการสำหรับแขกที่มาพักในบ้าน วี ไอ พี ตรงนี้ด้วยนะ เราจะให้บริการรถแบบเป็นรถกระบะนะคะ เผื่อมีผู้ใช้บริการที่เขาแบบมากันทั้งครอบครัวหรือว่ายังไงเนี่ยรถกอล์ฟคันเดียวมันก็เอาไม่อยู่เนาะ เดี๋ยวพี่อิงจะพาไปดูตรงแหลมบ้างดีกว่านะ น่าจะเป็นแหลมนะ ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นประภาคารในการส่องแสงจ้า อันเนี้ยใช้เงินในการสร้างค่อนข้างเยอะกันนิดนึงนะ กว่าจะได้มานะ ใช้เวลากันเยอะอยู่ โอ้ยดูสูงมากๆเลยนะ ด้านบนเนี่ยสามารถเข้าไปดูวิวได้นะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นจุดสำหรับจอดเฮลิคอปเตอร์นะ เราสามารถขับเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยนะ แต่พี่อิงเนี่ยไม่ให้แขกขับนะคะ พี่อิงจะเอาเก็บไว้ขับคนเดียวนะ นี่เลย นี่ขึ้นฮอมาแล้วเราสามารถที่จะนี้ได้ด้วย โอ้โหทำไมฮอมันอย่างไงนะไอ้ไอ้เดี๋ยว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 โอ้โหฮอคว่ำไปแล้วว่ะปะโถเอ้ย ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเสกมันออกมาได้ ปึ้งแบบนี้ โอ้โห รวยแล้วไงอ่ะ ฮ่า บอกเลย เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่านะคะ ประภาคารแห่งแสงอันนี้เนี่ยก็สามารถเอาไว้ส่องแสงส่องไฟดูลาดราวรอบๆได้นะคะว่ารอบๆเกาะของเราเนี่ยจะมีภัยอันตรายอะไรหรือเปล่านะ อ่า แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือพี่อิงอ่ะจะเอาไว้ขึ้นมาดู พวกวิวทิวทัศน์แบบเวลาเราเหงาๆอะไรเงี้ยค่ะ ดูทะเลที่มันแบบสุดลูกหูลูกตาแล้วมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้นะคะเนาะ คราวนี้เราจะพาไปมันกันต่อที่สนามแข่งที่พี่อิงบอกเมื่อกี้เลยนะคะ มันคือสนามแข่งรถแรลลี่นะ มาถึงแล้วจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับแข่งรถแรลลี่ เย้ พี่อิงขอตั้งชื่อว่า Race Island นะคะ นี่พี่อิงเสกรถ buggy ขึ้นมานะคะ รถ buggy เนี่ยมันก็มี speed ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยวพี่อิงอาจจะพาไปแข่งกันเลยดีกว่า ไป เริ่มแข่งกันเลยค่ะ นี่เราจะไปตามเส้นทางนะคะ กระโดดจ้ำแบบนี้เอ้ยไปแล้ว แล้วก็เราจะไปตามทางตรงนี้ดีกว่าค่ะ ดูท้าทายดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นเร่งความเร็ว วู้ยเร่งความเร็วแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เราต้องเร่งความเร็วอีกนะคะ เราจะได้รู้สึกว่ามันรวดเร็วแล้วก็ว่องไวนะ ค่อยๆไปแบบนี้ค่ะ นี่ไต่ไปตามทางนะคะ เพราะว่าทางที่นี่เนี่ย อุ้ย มันค่อนข้าง มันค่อนข้างคดเคี้ยวแล้วก็เลี้ยวโค้งตกไปแล้วปะโถ เสียดายจังเลยนะ จะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วเชียว เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ คือเส้นทางแถวนี้เนี่ย เราไม่ต้องกลัวอันตรายเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตกลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย เราจะมีจุด safe zone แล้วก็จะมีพนักงานที่แบบว่าคอยช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะคะแน่ไอเส้นทางตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะ เราอาจจะต้องกะระยะในการวิ่งของตัวรถกันสักหน่อยค่ะ ไป คราวนี้เร่งความเร็ว ปื๊ดจุดไปเลยจ้า วู้ มาแล้ว จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องไต่ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว อีกนิดเดียว วู้ นี่ ถึงเส้นชัยกันแล้วจ้า ยังมีเส้นทางสนามแข่งที่ท้าทายอยู่นะ เดี๋ยวอิงจะพาไปเล่นอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้เนี่ยจะพาไปอีกเส้นทางหนึ่งนะ ที่คุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยจะต้องคิดว่า เอ้ย ตรงเนี้ยมันน่าท้าทายจริงๆ นะ เราขอไม่ไปตามทางสีม่วงนะคะ นี่เราจะไปทางนี้เลย ปื๊ด ขึ้นไปเหนือภูเขาเลยจ้า นี่ ขึ้นไปแล้ว เราต้องไต่ขึ้นมานะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะไปตามทาง แล้วก็เราจะมาตรงนี้เลยค่ะ เป็นเส้นทางคฤโหสถ์ของที่นี่ นี่ โอ้โห อุ้ย ไต่ไปแล้ว แล้วก็จูดแบบนี้ อ้าย ไม่ตกลงไปข้างล่าง อ้าย ตกลงไปข้างล่างจนได้ เห็นไหม มันรถเรามันสามารถที่จะแบบกระโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ แต่ว่ามันจะต้องกะระยะดีๆนะ เพราะว่าความเร็วของรถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากเลยจริงๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของรีสอร์ทเราเลยก็ว่าได้นะ ใครๆหลายคนที่มาที่นี่เนี่ยเขาชื่นชอบกันมากจริงๆเลยค่ะ และนี่ก็คือรีสอร์ทของพี่อิงนะคะ ที่วันนี้ได้มารีวิวให้ดูกัน อลังการงานสร้างกันเลยใช่ไหมล่ะ บอกเลยนะคะว่ารีสอร์ทที่นี่เนี่ยใช้เงินนับ หกสิบ กว่าล้าน ในการสร้างมันขึ้นมาทั้งหมดเลยนะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะมีรีสอร์ทสวยๆแบบนี้เหมือนกับพี่อิงสามารถเข้าไปสนุกกันได้ในเกม Roblox หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยที่อยากจะให้พี่อิงอ่ะมาเล่นเกมอื่นๆ หรือว่าอยากให้ลองมินิเกมในโหมดอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลย และอย่าลืมกดติดตามช่องพี่อิงกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่อิงเนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ